สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลกับเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนน่าจะจับตามองกันอยู่ ก็คือราคาทองคำในประเทศณวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ ซึ่งเราก็มีข้อมูลจาก สาม แหล่งข่าวหลักๆ เลยนะคะ คือประชาชาติธุรกิจ ไลน์ Today แล้วก็ผู้จัดการออนไลน์
ใช่ครับ ตัวเลขเช้านี้ที่ออกมาคือ ราคาทองปรับขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งเอ่อมองเผินๆ มันก็เหมือนเป็นแค่ตัวเลขธรรมดาธรรมดานะครับ
แต่เบื้องหลังตัวเลขนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวซ่อนอยู่เยอะเลยค่ะ เหมือนมีการชักเย่อกันของปัจจัยระดับโลกอยู่
วันนี้เราเลยจะมาลองสวมบทเป็นนักสืบกันดูครับ ว่าเรื่องราวเบื้องหลังมันเป็นยังไง
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากเลยค่ะ เพราะตัวเลขบวก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยมันคือผลลัพธ์ตอนจบ แต่ความสนุกมันอยู่ตรงกลางเรื่อง ว่าใครสู้กับใคร แล้วทำไมผลถึงออกมาแบบนี้
งั้นเรามาเริ่มที่ฉากแรกกันก่อนเลยดีกว่า ตัวเลขราคาที่ประกาศออกมา
อืม
ซึ่งทั้งประชาชาติธุรกิจกับ Line Today เนี่ยรายงานตรงกันเป๊ะเลยครับ ตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณเวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์สี่ นาที
ส่วนผู้จัดการออนไลน์ก็เป็นตัวเลขเดียวกันค่ะ แต่จะเน้นรายงานข้อเท็จจริงไม่ได้ลงลึกในบทวิเคราะห์เท่าอีกสองเจ้า
ครับ ซึ่งตัวเลขที่ว่าก็คือ ทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่ หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขายออก หกหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททอง
ส่วนทองรูปพรรณรับซื้อจะอยู่ที่ หกหมื่นเก้าร้อยสิบสองจุดแปดแปด บาท แล้วก็ขายออกที่ หกหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำ
ภาพรวมก็คือปรับขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจากเมื่อวาน
ค่ะ พอตัวเลขนิ่งแล้วเนี่ยคำถามที่สำคัญกว่าก็คือทำไม ทำไมมันถึงขึ้น
ใช่เลยครับ พอผมไปดูในบทวิเคราะห์ของทั้งสองเจ้าหลักๆนะครับ ก็เจอคำเดียวกันโผล่ขึ้นมาเลย
คำว่าอะไรคะ
คำว่าความหวังครับ
อ๋อ
ความหวังที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐรัฐ หรือที่เราเรียกกันว่าเฟดอาจจะลดอัตราดอกเบี้ย
เป็นคำที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ ในโลกการเงินเลยนะคะคำนี้เนี่ย
จริงครับ
ซึ่งความหวังที่ว่ามันก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันมีสัญญาณบางอย่างที่ตลาดเอามาตีความ จนเกิดเป็นความหวังครั้งใหม่นี้ขึ้นมา
และสัญญาณที่ว่านี่คืออะไรครับ ในประชาชาติธุรกิจเขาชี้เป้าไปที่เรื่องแรกเลย
ค่ะ
ติดปากว่า bond yield
อ๋อ bond yield
ใช่ครับ มันปรับตัวลดลงเป็นวันที่ สอง ติดต่อกันแล้ว
ถ้าจะอธิบายความเชื่อมโยงตรงนี้แบบง่าย ๆนะคะ ความสัมพันธ์ของ bond yield กับทองคำเนี่ย มันเหมือนไม้กระดกเลยค่ะ
ไม้กระดก
คือมักจะสวนทางกันเสมอ เหตุผลก็เพราะว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ไม่จ่ายดอกเบี้ย พอผลตอบแทนจากการถือพันธบัตรซึ่งถือว่าปลอดภัยมากเนี่ย ปรับตัวลดลง
อืม
มันก็เลยทำให้การถือทองคำที่ไม่มีดอกเบี้ยอยู่แล้ว ดูน่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนกับว่าพอตัวเลือกที่ปลอดภัยให้ผลตอบแทนน้อยลง คนก็เลยหันมามองทองคำมากขึ้น
ใช่ค่ะ ถ้าพูดภาษานักลงทุนนิดนึงก็คือ ต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือทองคำมันลดลง
โอเคครับ ชัดเจนเลย ทีนี้ก็เลยสงสัยต่อเลยว่า แล้วอะไรมาเขย่าความเชื่อมั่นของตลาดพันธบัตรได้ขนาดนั้น จน bond yield ต้องลดลงล่ะครับ
จุดนี้แหละค่ะที่เป็นหัวใจของเรื่องในฝั่งที่ผลักดันราคาขึ้นไป แหล่งข่าวประชาชาติธุรกิจเขาอ้างถึงความเห็นของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเฟดสองคน คือคุณฟิลิปเจฟเฟอร์สันรองประธานเฟดกับคุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์ผู้ว่าการเฟด
ครับผม
ทั้งคู่ส่งสัญญาณคล้ายๆกันว่าเงินเฟ้อที่สูงอยู่น่าจะเป็นเรื่องชั่วคราว แล้วที่สำคัญคือตลาดแรงงานเริ่มชะลอตัวลง
ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเหมือนโค้ดลับที่ตลาดเอาไปตีความ
ถูกต้องค่ะ ตีความว่าเฟดอาจจะต้องลดดอกเบี้ยในไม่ช้า
โอ้แค่เจ้าหน้าที่สองคนพูดนี่ถึงกับขับเคลื่อนตลาดได้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะตำแหน่งของทั้งสองคนมีน้ำหนักมาก แล้วนี่คือกลไกที่น่าทึ่งของตลาดนะคะ พอมีสัญญาณแบบนี้ออกมาปุ๊บ เครื่องมือที่ชื่อ ซี เอ็ม อี Fed Watch ที่ใช้วัดชีพจรการคาดการณ์ของตลาดก็ตอบสนองทันทีเลย
ตอบสนองยังไงครับ
โอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนี้ กระโดดจาก สี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเป็น สี่สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
เกือบจะครึ่งครึ่งๆเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ เกือบจะ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้ว ซึ่งถือว่าเปลี่ยนไปเยอะมาก และข้อมูลจาก Line Today ก็มาช่วยยืนยันภาพนี้ด้วย
อ๋อจริงด้วย ใน Line Today เขาพาดหัวเลยว่า ข้อมูลแรงงานสหรัฐที่อ่อนแอ เป็นตัวจุดประกายความหวัง
ซึ่งมันก็คือเรื่องเดียวกับที่เจ้าหน้าที่เฟดสองคนนั้นพูดถึงพอดีเป๊ะเลยค่ะ
ฟังดูเหมือนว่าฝั่งที่อยากให้ราคาทองขึ้นนี่ มีไพ่เหนือกว่าเยอะเลยนะครับ ทั้ง bond yield ทั้งท่าทีของเฟด
อืม
แต่เรื่องมันคงไม่ง่ายขนาดนั้นค่ะ
ค่ะ
เพราะในขณะเดียวกันมันก็มีอีกแรงที่ทรงพลังไม่แพ้กันเลยกำลังดึงราคาในทิศทางตรงกันข้ามอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ผมเจอข้อมูลหนึ่งในประชาชาติธุรกิจที่ทำให้ออกจะงงๆนิดหน่อย
ค่ะ อะไรคะ
คือเรื่องดัชนีดอลลาร์หรือ ดี เอ็กซ์ วาย ที่ใช้วัดความแข็งแกร่งของเงินดอลลาร์ มันกลับปรับตัวขึ้น
อืม
แถมยังขึ้นเป็นวันที่ สาม ติดต่อกันแล้ว เอ้าถ้าดอลลาร์แข็งค่าขึ้นตั้ง สาม วันติด ซึ่งปกติมันเป็นปัจจัยลบกับทองคำเต็มๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมราคาทองยังขยับขึ้นได้อีกล่ะครับ เหมือนมันสวนทางกันเลย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะนี่คือหัวใจของความซับซ้อนในวันนี้เลย
ตามหลักการแล้วถูกต้องทุกอย่างเลยค่ะ เงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นทำให้ทองคำมีราคาแพงขึ้นสำหรับคนนอกสหรัฐ ซึ่งมันก็ควรจะกดดันให้ราคาทองคำปรับตัวลง
แล้วในความเป็นจริงล่ะครับ
ในข่าวของ Line Today ก็มีการอ้างถึงนักกลยุทธ์จากกรุงไทย ที่ยืนยันเลยว่าการแข็งค่าของเงินดอลลาร์เป็นปัจจัยที่จำกัดการขึ้นของราคาทองจริง ๆ
แปลว่าตอนนี้เรามีสองแรงที่กำลังสู้กันอยู่ คือความหวังเรื่องลดดอกเบี้ยที่คอยดันราคาขึ้น
กับเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นจริง ๆ ซึ่งคอยดึงราคาลง
เป็นการชักเย่อกันที่น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ และความขัดแย้งนี้มันไม่ได้มีอยู่แค่ในตลาดเท่านั้นนะคะ แต่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นภายในคณะกรรมการของเฟดเองด้วย
ยังไงครับ
ก็ในแหล่งข่าวเดียวกันนี้แหละค่ะ เขาบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เอง มีเจ้าหน้าที่เฟดอีกกลุ่มหนึ่งมากถึง หก คน
หกคนเลยเหรอครับ
ค่ะ ออกมาพูดในทางตรงกันข้ามเลย คือยังแสดงความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม
อ้าวทำไมล่ะครับ
เพราะพวกเขามองว่าเงินเฟ้ออย่างน่ากังวลอยู่
โห นี่มันเหมือนละครในคณะกรรมการเฟดเลยนะ มีสองคนออกมาส่งสัญญาณผ่อนคลาย แต่อีกหกคนจากสัปดาห์ก่อนยังบอกให้ระวังอยู่
ใช่เลยค่ะ
แล้วแบบนี้ตลาดจะเชื่อใครดีล่ะครับเนี่ย
นั่นแหละค่ะคือประเด็น สถานการณ์แบบนี้เองที่ในข่าวใช้คำว่า มันสร้างความคลุมเครือหรือ ambiguity ขึ้นมาในตลาด
อืม ความคลุมเครือ
มันเหมือนกับคนขับรถคนหนึ่งอยากจะเหยียบคันเร่ง แต่อีกกลุ่มใหญ่ที่นั่งอยู่ข้างๆ ยังอยากจะให้เหยียบเบรกอยู่
ผลก็คือ
ผลก็คือรถมันก็เลยแค่กระตุกกระตุกไปข้างหน้านิดเดียวไม่ได้พุ่งทะยานออกไป
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ การที่ราคาขึ้นแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็คือผลของการกระตุกนี่เอง
ถูกต้องค่ะ มันสะท้อนว่า ตลาดเลือกที่จะตอบสนองต่อข่าวล่าสุด และความเห็นเชิงบวกมากกว่า แต่ก็ยังไม่กล้าไปสุดตัว
เพราะความไม่แน่นอนจากเสียงส่วนใหญ่ในเฟดก็ยังค้ำคออยู่
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกข้อมูลหนึ่งที่สนับสนุนแนวคิด รอดูท่าทีนี้ได้ดีมาก
คืออะไรครับ
คือข้อมูลจากกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust ซึ่งเป็นกองทุนทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ปรากฏว่าเขายังถือครองทองคำเท่าเดิมเป๊ะๆเลย
ไม่ซื้อเพิ่มไม่ขายออก
ไม่เลยค่ะ มันเป็นสัญญาณว่าผู้เล่นรายใหญ่เองก็ยังไม่มั่นใจพอที่จะทุ่มเดิมพันไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่งเหมือนกัน
พอเอาข้อมูลทั้งหมดมาปะติดประต่อกันแล้ว มันชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ แปลว่าภาพรวมของเรื่องราวในวันนี้ มันคือการต่อสู้กันระหว่างความหวังกับตัวเลขจริงใช่ไหมครับ
น่าจะสรุปแบบนั้นได้เลยค่ะ
ด้านหนึ่งคือความหวังว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย ที่ถูกกระตุ้นด้วยคำพูดของเจ้าหน้าที่แค่สองคน
และถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพที่ใหญ่ขึ้น อีกด้านหนึ่งก็คือความจริงที่จับต้องได้มากกว่า นั่นคือตัวเลขดัชนีดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นจริง
และความเห็นที่ไม่เป็นเอกภาพจากเจ้าหน้าที่เฟดส่วนใหญ่ ซึ่งสร้างแรงต้านที่แข็งแกร่งเอาไว้
ๆ ถูกต้องค่ะ
สรุปคือตัวเลขบวก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทในวันนี้ ไม่ได้บอกว่าตลาดกระทิงชนะขาด แต่บอกเราว่าตลาดกำลังเดิมพันกับคำพูดของเจ้าหน้าที่เฟดแค่สองคน มากกว่าข้อมูลค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นจริง
อืม
ๆ มันคือชัยชนะของฝ่ายความหวัง แต่เป็นชัยชนะที่เฉียดฉิวมากๆ
เป็นบทสรุปที่คมคายมากค่ะ ราคาทองคำในวันนี้จริงไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันเป็นภาพสะท้อนความตึงเครียดของเศรษฐกิจโลก
ครับ
ที่กำลังถูกขึงอยู่ระหว่างความคาดหวังต่อนโยบายการเงิน ที่จะผ่อนคลาย กับความเป็นจริงของค่าเงินดอลลาร์ และความไม่แน่นอนของธนาคารกลางที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก
แล้วทิศทางข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อครับ การชักเย่อนี้จะจบลงเมื่อไหร่
ในแหล่งข่าวระบุไว้ชัดเจนเลยค่ะว่าตลาดกำลังรอ
รออะไรครับ
รอข้อมูลสำคัญ สอง ชุดที่จะเป็นตัวตัดสินในยกต่อไป ชุดแรกคือรายงานการประชุมเฟดครั้งล่าสุด ที่จะเปิดเผยให้เห็นเลยว่าข้างในเขาเถียงอะไรกันบ้าง
อ๋อ จะได้รู้กันไปเลย
ค่ะ และอีกชุดก็คือตัวเลขการจ้างงานรอบใหม่ ซึ่งจะเป็นตัวชี้วัดสุขภาพเศรษฐกิจที่สำคัญมาก
เหมือนกำลังรอดูเฉลยข้อสอบเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ และนี่คือประเด็นที่อยากฝากให้ไปขบคิดกันต่อ
ครับ
ในภาวะที่สมดุลมันเปราะบางขนาดนี้ แค่ข้อมูลเศรษฐกิจชุดเดียว ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเงินเฟ้อที่พุ่งสูงเกินคาด หรือตัวเลขจ้างงานที่อ่อนแออย่างน่าประหลาดใจ
อืม
ก็อาจจะเป็นเหมือนก้อนหินก้อนเดียวที่โยนลงน้ำแล้วทำให้ทุกอย่างพังทลายลงได้ง่าย
เป็นไปได้เลยครับ
ๆ คำถามที่น่าคิดก็คือ ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ปัจจัยฝั่งที่ผลักดัน หรือฝั่งที่ฉุดรั้งที่เราคุยกันในวันนี้ ฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายที่ทรงพลังกว่ากันคะ